มานะคะ ตอนนี้กำลัง จะเลี้ยง หมาป่าอะคาเดมี่ ลูกรักของใครเนาะ หมาป่าอะคาเดมี่ค่ะ ดูนะคะ
อร่อยมากอะ13หมาป่าแห้งแป๊บเดียวเกลี้ยงเลย
13 หมาป่า 13หมาป่ามานี่มานี่มานี่แล้วมานี่
หมาป่าคาเดมี่
โอ้โหเอ้ยเธอให้มันดีๆสิเธอให้มัน
เฮ้ย อย่าทะเลาะกัน
เหมือนไก่เลยเอามาใส่ชามนี้มันกินมาแบ่งกันแบ่งกัน
มา
แบ่งกันแบ่งกันแบ่งกัน
นี่ เร็ว
มานี่ เอ้ยเฮ้ย
มานี่
ปอมแปม ตัวร้ายเราอะแปมอะ
โอ้อร่อยอร่อยอร่อย
ปอมแปม โอเล่ โอเล่ปอมแปม แน่งน้อย
โอ้โห
มันนี่
นานๆเราก็อยากไม่กินทีอร่อยมากเลย
สายลับ สายลับ นั่นชามเดียวกันนะกินเข้าไป
หมดแล้วเฮ้ยไม่พอด้วยเฮ้ย
ไอ้ที่แบ่งกันไม่ยอมเฮ้ยแล้วไอ้ เฮียกี้จะกินอะไรเนี่ยเฮียกี้ไม่มีอะไรกินแล้วนะเนี่ย
ช่วยไม่ได้เว้ย หมดแล้ว
อ้าวเฮียกี้ ดูเฮียกี้ดิเฮียกี้เรา เฮียกี้เฮียกี้จะกินอะไรให้น้องกินก่อนนะเดี๋ยวเฮียค่อยกินเฮียอ้วนแล้ว ว่ายังไง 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 ก้าวแต้มมานี่ก้าวแต้ม โอ้โหดิขู่เขาเนี่ยขู่เขาเนี่ยเอาขู่เขาเนี่ย อ่ะอ่ะอ่ะขู่เขาเนี่ยคนนี้ขู่เขาเนี่ยขู่เขา ขู่เขาอย่าแย่งกันบอกดิปะอย่าแย่งกันเดี๋ยวจะอ้วนอย่าอ้วนเหมือนเฮียกี้เนี่ยเห็นไหม เฮียกี้อ้วนแล้ว เฮียกี้อ้วนแล้ว เฮียกี้อ้วนแล้วนะ อู้เฮียกี้ เฮียกี้อ้วนแล้วเนี่ย ไหน ไหนดูสิ โอ้ยเราจะมาเบียดทำไมล่ะเนี่ยจะดูนู่น ดูน้องกินข้าวกันนู่นเห็นไหม โอ้ยจะไปไหนดีวะ เอสเปรสเอสเปรสโซ่ เอสเปรสโซ่แน่งน้อย แน่งน้อยเหรอตัวนี้แน่งน้อยเหรอ แน่งน้อยเหรอ เฮียกี้ ก้าวหน้ามานี่ดิก้าวหน้า คุณก้าวหน้า อ้าวมาแล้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 วน่ะเฮียกี้ มันขู่เขาจังเลย นุ่นก็เห็นแม่เขาแล้วนุ่น เห็นแม่เขาแล้ว นางน้อยเอสเปส เอสเปส เอสเปรสโซ่ สงสารเอสเปรสโซ่จังเลยวะ นั่นนั่นนั่นเอาแล้วทีเนี้ย ปอมแปม วายร้ายไอตัวเนี้ยตัววายร้ายปอมแปม ปอมแปม ปอมแปม นั่นนั่นนั่น แน่งน้อยแน่งน้อยเฮียกี้ก็ขู่จังเลยวะ น่ะนั่งแล้วอ่ะนั่งรอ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 แล้วรอแล้วอ่ะรอ รอรอเนี่ยรอที่สุดคนเนี้ย
ถ่ายรูปรอ
รอที่สุด
โคตรรอ
นี่เดี๋ยวมันนั่ง
ไอ้โคตรรอ
มันนั่ง
ไอ้โคตรรอโอดแดกวันนี้มึง
นู่น
อดกินมึงไอ้โคตรรอ
ไอโก้ไอโก้ไอโก้มาแล้วไอโก้ไอโก้มันกินยังวะ
โนโน 13หมาป่าอะคาเดมี่ แม่งเยอะจริงๆโอ้
มันนี่
เป็นกรรม
มันนี่ตัวบักเลยค่ะ
โอ้นะไอ้นี่ก็ชอบกล้องอย่างนี้นะมึงเนี่ย
น่ะดู
แหม ม่วนแหมเขาไม่ได้กินข้าวหรอกมึงสมหน้าไอ้พวกนั้นมันกินหมดแล้ว
มันกินจนตัว